สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือ2โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเราก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคุณภาพ ที่จะมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถแนวสไตล์ PPV แบบ 7 ที่นั่ง นั่นก็คือเจ้า Ford Everest นะครับตัวรุ่น 2.0 Bi Turbo Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4 Wheel ปี 2021 นั่นเองนะครับเราตั้งราคาขายอยู่ที่ 1,299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 21,748 บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแนวครอบครัวสไตล์ PPV แบบ 7 ที่นั่งนะครับเจ้า Ford Everest นะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญนะครับประวัติเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็คันนี้รถไมล์วิ่งน้อยด้วยวิ่งอยู่ประมาณ 40,000 โล ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 081-890-3370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 086-026-4069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตก็เดี๋ยววันนี้นะครับทางเต็นท์รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าสำหรับเจ้า Ford Everest นะครับตัวรุ่น Titanium Plus คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้าดีไซน์กระจังหน้านะครับก็จะเป็นโครเมียมตัดรับกับตัวชุดด้านในจะเป็นภายในสีออกเทาหรือบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับมาพร้อมตรงกลางสัญลักษณ์ Ford นะครับบนฝากระโปรงจะมีสัญลักษณ์ Everest นะครับเถิบมาที่ไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับ มาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight แบบ LED ตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟแบบ Bi LED นั่นเองนะครับต้องบอกว่าดูสวยนะครับตัดรับกับตัวชุดไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับมีระบบนะครับ Parking Sensor ให้รอบคัน นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าเป็นโฉมสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบในโฉมนี้นะครับต้องบอกเลยคันนี้สวยจัดจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดอย่างอื่นบ้างล้อแม็กนะครับมาพร้อมกับ segment ล้อขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะได้ยางเป็นปี 2022 นะครับ ภายในช่วงล่างซุ้มนงซุ้มล้อสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับบันไดข้างจะเป็นดำตัดเทานะครับตัดกับราวหลังคาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ด้านข้างแก้มนะครับจะลงสัญลักษณ์ในส่วนตัวเครื่องยนต์เป็นแบบ Bi Turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับปรับพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างตัว ในส่วนของตัวฝาครอบของตัวกระจกมองข้างจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัดรับกับมือเปิดประตูทั้ง 4 บานจะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน มือเปิดประตูคู่หน้ามาพร้อมกับระบบ Keyless Smart Entry นะครับตัวนี้ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกช่วงล่างจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ตัดรับมาที่ด้านหลังนะครับ ตัวไฟท้ายยังคงเป็นแบบ LED ด้านบนหลังคาจะมีสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ข้างบนหลังคาจะมีเสาอากาศนะครับ เป็นแบบมือหมุนนะครับ ตัดรับด้วยฝานะครับ คิ้วฝากระโปรงท้ายจะเป็นโครเมียมมาพร้อมสัญลักษณ์เอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีสัญลักษณ์ 4 wheel นะครับ เป็นตัวรุ่น Titanium Plus นะครับ สัญลักษณ์ Titanium Plus Titanium มีในส่วนตัวระบบ Parking Sensor นะครับ หรือเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ด้านหลัง 4 จุดหน้า 4 จุดครบรอบคันนะครับ ก็ คันนี้ฝาท้ายก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะครับ ก็ลองแวะเวียนนะครับ เข้ามาดูกันได้ที่เต็นท์รถยนต์มือ2โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีนะ ที่นี่เราการันตีตัวถังเลขไมล์ให้นะครับ พร้อมกับใบรับรองออกให้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารกันตามมาเลยครับ โอ้ต้องบอกว่าคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย นะครับ เถิบมาที่บริเวณในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วมาพร้อมกับเทอร์โบคู่นั่นนะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้า เป็นเครื่องตัวเดียวกับแรปเตอร์เลยนะครับ ที่สำคัญหัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะครับ แก้มเดิมนะครับ ต้องบอกว่าเราการันตีตัวถังเลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนแน่นอนนะครับ นี่นะครับไล่ไปที่ในส่วนของตัวแก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับ สติกเกอร์ฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับ การันตีเลยว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนมาแน่นอน นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ภายในห้องผู้โดยสารเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง ภายในนะครับสำหรับเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ ภายในถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับแบบ piano black นะครับสีดำเลยนะครับมาพร้อมกับเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับด้านบนหลังคานะครับก็มีหลังคาสลูปนะครับสามารถเลื่อนเปิดหลังคาสลูปได้ นะครับตัวผ้าหลังคาเองก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับตัดรับกับตัวชุดพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มด้วยหนังดำนะครับมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับปุ่มล็อกความเร็วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มควบคุมต่างๆให้ครบนะครับแล้วก็บริเวณคอนโซลฝั่งด้านขวามือผมก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มพับปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้านะครับปรับความสว่างของตัวชุดไฟหน้าไฟหรี่ได้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับออปชั่นเขาเยอะมากนะครับ แล้วก็เถิบมาที่แผงสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นสวิตช์กระจกประตูไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับมาพร้อมกับระบบ central lock นะครับตัดรับด้วยในส่วนตัว scuff plate นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เอเวอเรสต์นะครับเป็นแบบตัวเรืองแสงนะครับยังคงสภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกัน ในส่วนออปชันนะครับรุ่นนี้ถ้าผมพูดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยคุณผู้ชมด้วยเนาะ ต่อมานะครับตัวนี้ปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์จะเป็นแบบปุ่ม push start นะครับ สำหรับเจ้านะครับเอเวอเรสต์คันนี้นะครับรถวิ่งอยู่ที่ 49,352 กิโลนะครับอันนี้มันก็จะฟ้องเลยผมปิดฝากระโปรงหน้าไม่สนิทนะครับ นะครับเถิบมานะครับ ในส่วนของตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับต้องบอกว่าเรียบมากนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นะครับคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยกลิ่นดีมากนะครับมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเล่นนะครับหน้าจอทัชสกรีนขนาดประมาณ8นิ้วรองรับระบบนำทางแบบ Navigator นะครับตรงนี้ แล้วก็ ที่สำคัญ นะครับ เดี๋ยวผมลองดูดิว่ามันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับสามารถนะครับรองรับคลื่นวิทยุนะครับ FM AM นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญระบบปรับอากาศเองเนี่ยก็สามารถนะครับเปิดผ่านในส่วนตัวหน้าจอระบบทัชสกรีนของตัวเจ้าระบบเครื่องเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองฟังเสียงคลื่นวิทยุ FM ดูบ้างนะครับสามารถเพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะครับลดเสียงผ่านตัวพวงมาลัย multifunction ใช้งานได้นะครับ ในส่วนของตัวกล้องถอยมาพร้อมกับเส้นสมมุติ แล้วก็ เซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ครบนะครับ ภาพคมชัดมากนะครับ ต่อมาระบบปรับอากาศด้านล่างนะครับ ก็สามารถแยกทั้งตัวระบบในส่วนตัวหน้าจอก็ได้ หรือด้านล่างก็ได้ สามารถแยกปรับนะครับ เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญนะครับเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะรุ่นนี้ มีในส่วนตัวโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดการขับเคลื่อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมด snow น้ำแข็งนะครับ โหมดในส่วนของตัว ต่างๆ ลุยหิมะอะไรต่างๆ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็มีระบบ Parking Sensor มีระบบป้องกันการเลื่อนไถลนะครับ เห็นไหมฮะ มีระบบ 4 Wheel Low นะครับ ในส่วนของตัวออปชันต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าผมพูดอะไรตกหล่นไปต้องขอกราบประทานอภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถหาข้อมูลได้จากทางช่อง YouTube ต่างๆนะครับ หรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ อันนี้ผมพามาชมสภาพรถนะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นในส่วนของตัวระบบ Wireless Charge ที่ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ข้างในด้วยนะครับ ครบเซตนะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer แบบนี้มีให้ 2 ดอกครบคันนะครับ ตัดมาที่กระจกมองหลังมั่งเป็นแบบตัดลดแสงแบบอัตโนมัตินะ ข้างบนหลังคาก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับ มีในส่วนของตัวไฟ นะครับ อ่านแผนที่เป็นแบบ LED ติดอยู่เป็นแบบ ตัวนี้น่าจะเป็น LED นะครับ เป็นแบบ LED ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์และที่สำคัญสามารถนี่เลย เลื่อนเปิดม่านนะครับ นี่เลื่อนเปิดม่านนะครับ หลังคาสลูปได้แบบนี้เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ สามารถเปิดได้ยาวเลย นะครับ อันนี้ปุ่มนี้จะเป็นเปิดปิดม่านนะ ต่อมาตัวนี้เปิดหลังคาสลูปนี่ก็สามารถเลื่อนเปิดหลังคาสลูปนะครับ แล้วก็ออกไปดูในส่วนของตัวสภาพภายนอกได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังคาสลูปเองเนี่ยก็สามารถเปิดนะครับได้กว้างนะครับ ภายในดูดิครับ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างมากนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปชมในส่วนของตัวด้านหลังก่อนนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆ ดูดิครับ สภาพเบาะยังตึงๆ สวยๆ นะครับ ออปชั่น ผมต้องบอกเลยว่าคันนี้มีครบเกือบหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ blind spot ระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะครับ มีระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนต่างๆ มีให้ครบครันนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออปชันก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลจากทางใน YouTube หรือในอินเทอร์เน็ตอีกทีนะครับ แต่อันนี้เราเน้นพามาชมในส่วนของตัวสภาพรถนะครับ ภายนอกภายในว่าสวยขนาดไหนดูดิครับ แผงประตูไม่มีริ้วรอยนะ นะครับ เบาะที่นั่งแถว 2 นะครับ แยกปรับพับได้ระหว่าง 40-60 ตรงกลางเป็นที่วางพักเท้าแขน พร้อมกับตัวช่องวางแก้วน้ำให้นะครับ ด้านหลังคอนโซลเกียร์ยังคงมีแยกปรับในส่วนของตัวแรงลมแอร์แยกมาให้ พร้อมกับตัวช่องเสียบไฟนะครับ แบบนี้ไฟบ้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ ไฟ 12 โวลต์แบบนี้เลยนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์หลังคาแล้วแบบนี้นะครับ มีปุ่มเปิดในส่วนของตัวไฟเก๋งแยกมาให้ซ้ายฝาแบบนู้นเลยนะครับ โห ตรงกลางเป็นหลังคาสลูปสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเอง สามารถแยกปรับพับ เดี๋ยวนะครับ แยกปรับพับแบบนี้ได้นะครับ ด้านหลังสามารถปรับพับในแนวราบได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวเปิดฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าสำหรับเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ นะครับ เปิดเงียบมากนะครับ ในส่วนของตัวหัวน็อตเองนะครับ ก็ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะ รถหน้าตาเดิม นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยในส่วนของตัวเบาะ ด้านท้ายนะครับ เบาะแถว 3 เนี่ย สามารถปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้แบบนี้ นี่เลย ปรับพับไฟฟ้า นี่ปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวปุ่มเปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ สามารถวางของสัมภาระได้แบบล้นเหลือนะครับสำหรับผู้โดยสาร นะครับ แถว 3 ไม่มีนั่งนะครับ ก็สามารถปรับพับและปูนอนแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่มีที่วางแก้วนะครับ ตรงบริเวณตรงที่นั่งแถวผู้โดยสารตอน 3 ให้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็ยังมีไฟ เก๋งติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ให้ด้วยครบเซตนะครับ ในส่วนของตัวอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดนะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ นะครับ รถแนวสไตล์ครอบครัว PPV แบบ 7 ที่นั่งนะครับ ในราคาเร้าใจ นะครับ ก็เลยต้องแนะนำในส่วนของตัวเจ้า Ford Everest นะครับ ตัวรุ่น Titanium Plus คันนี้ ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีก1คันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ